ครับจองเภาเตาห้องครับ มาเด้อมากินข้าวนำกันมื้อนี้ครับ มาเอากับข้าวมาเอากับข้าว
ว่างเลย
ต้มยำหมูครับ อืมพ่อครัว อุ่นยังกัน
นี่ขัวลาบไม่ใช่จิ๋ว
ขัวลาบอ่ะ
ไม่ใช่จิ๋วเราต้องการเราบ่กินดิบ
บริการลูกค้าครับครัวให้พร้อมมาเด้อ เอากับข้าวไว้เอากับข้าว นะครับ รีวิวร้านค้าไฟเหนือกัน ทอดปลาทู นี่ครับ แจ่วปลาแดกพริกสด
โอ้แจ่วปลาแดก ได้แจ่วปลาแดกเลย
ผักสมผัก ลาบงัวก็มีครับลาบงัวก็มี ลาบงัวสมงัว แหนมหมูก็มีครับ แหนมหมู จิ้งปลาดุก งามๆครับหอม เป็นตาแซ่บครับ
คน คนรีวิวก็รีวิว
ปิ้งปลาดุก ย่างปลาดุกครับย่างปลาดุก
ไปเมื่อวานเนาะไปลุงสามเห็นเราฟังแล้ว หยุด แล้วว่าโอ้ยตอนแล้วผมมาสองสามมื้อเด้อ
อืม
เออ ว่าว่าสำบายเนาะ มาว่าซุ่มมัน คนไทยนอกกันซุ่มคนงานเขามาแทนก็ว่าบ่ได้โอ้เขาก็บ่อยากมาแทนมัน
อืม
เขาบ่อยากมาเฮ็ดให้มาอยู่ให้มันก็เป็นยังได้มาอยู่
อืม
คือเก่า
ครับมาครับมา
พ่วงกายอีกเมื่อคืนแล้วว่า
อืม
มื้ออื่นยามเช้าก็สิแม่นอีกก็คือ
ของกินหลายครับ
มื้อนี้ไป
มาเอาเด้อเพื่อเดียวกับเขา
มื้อโอ้มื้อนี้ไปอยู่บ่
เออ
เออว่าได้พ่วงว่าไป
ว่า เป็นไงปลาดุกสุกแล้ว
เนี่ยจังว่าข่อยมันก็ได้กินซึ่งในบ้านมาสวย ต้นไฟข่อยบ่
มีแต่แนวแซ่บแซ่บ
ไฟบ่ค่อยดีปานใด
มันอ่อนเลย
เออ
โอ้ย
ว่าไฟบ่ปกติปานใดนะ ไฟบ่ค่อยแห้งบ่ค่อย
มาเด้อครับปากซอย หกสิบสามทับสองเพชรเกษมครับถนนเพชรเกษม มีแต่ของแซ่บๆครับ
ไป